สวัสดีเช้าวันที่ 22 ธันวาคม 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลช้าง FA คัพซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมรอบ 32 ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันไป 8 คู่ โดยเริ่มจากสมุยยูไนเต็ดแพ้ขอนแก่นไปด้วยสกอร์ 1-3 คู่ต่อมาเป็นทางพรามแบงคอกเอาชนะสโมสรกองเรือรบไปได้ 3-2 อุตรดิตถ์ FC ชนะ BFB พัทยาซิตี้ 1-0 และศุลกากรยูไนเต็ดแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-5 คู่ต่อมาเป็นทางปัตตานี FC เอาชนะนครราชสีมา FC ไปได้ 2-0 BG ปทุมถล่มเอาชนะอุบลคิดซิตี้ไปได้ 10-0 ศรีสะเกษยูไนเต็ดเอาชนะระยอง FC ไปได้ 1-0 และการท่าเรือ FC เอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางอาร์เซนอลที่มี 39 คะแนน อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 37 คะแนน อันดับ 3 แอสตันวิลล่า 36 คะแนน อันดับ 4 เชลซีมี 29 คะแนน อันดับ 5 ลิเวอร์พูลมี 29 คะแนน อันดับ 6 ซันเดอร์แลนด์ 27 คะแนน อันดับ 7 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 26 คะแนน อันดับ 8 คริสตัลพาเลส 26 คะแนน อันดับ 9 ไบรตันมี 24 คะแนน และอันดับ 10 เป็นทางเอเวอร์ตันที่มี 24 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันอีก 2 คู่ครับ โดยเป็นทางไมน์ 05 เสมอกันกับซังพอลี 0-0 และไฮเดนเฮมแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ 0-4 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 41 คะแนน อันดับ 2 บอรุสเซียดอร์ทมุนด์มี 32 คะแนน อันดับ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน 29 คะแนน อันดับ 4 อาร์เบไลซิกมี 29 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางฮอฟเฟนไฮม์ที่มี 27 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยเป็นทางกายารีเสมอกันกับปิซ่าไปด้วยสกอร์ 2-2 ซาซูโอโลแพ้โตริโนไป 0-1 ฟิออเรนติน่าเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้ 5-1 และเจโนแพ้อตาลันตาไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางอินเตอร์มิลานที่มี 33 คะแนน อันดับ 2 เอซีมิลานมี 32 คะแนน อันดับ 3 นาโปลี 31 คะแนน อันดับ 4 โรม่ามี 30 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางยูเวนตุสที่มี 29 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นคิโรนาแพ้แอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์0-3 คู่ต่อมาเป็นบียาริลแพ้บาร์เซโลนาไป0-2 เอลเช่ถล่มเอาชนะราโยบาเยกาโนไปได้4-0 และเรอัลเบติสเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางบาร์เซโลนาที่มี 46 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 เรอัลมาดริดมี 42 คะแนน อันดับ 3 แอตเลติโกมาดริด 37 คะแนน อันดับ 4 บียาริลมี 35 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเอสปันยอลที่มี 30 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 5 คู่ โดยเริ่มจาก FC อูเทรคแพ้ PSV ไอโฮเฟนไปด้วยสกอร์1-2 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเสมอกันกับ FC ทเวนเต้ไป1-1 โกอาเฮดอีเกิลเสมอกับโกรนิงเกนไปด้วยสกอร์1-1 ฟอร์ทูน่าซิตาร์เอาชนะอาแซดอักมาไปได้4-3 และโวเลนดัมแพ้สปาร์ตารอตเตอร์ดัมไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทาง PSV ไอโฮเฟนที่มี 46 คะแนน อันดับ 2 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมมี 35 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางอาแจกที่มี 30 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นทาง AVS ฟุตบอลซาเสมอกันกับนาซิอองนาวไปด้วยสกอร์2-2 และ FC ทอนเดล่าแพ้คาซาเพียไปด้วยสกอร์1-2 ส่วนคู่ระหว่างซานตาคลาร่าพบกับอารัวกากำลังทำการแข่งขันกันอยู่ ซึ่งทางเราจะอัปเดตผลการแข่งขันอีกครั้งหลังจากจบเกมครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยเป็นทางฮาร์ตเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ไปได้2-1 และกลาสโกเซลติกเอาชนะอเบอร์ดีนไปได้3-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนสกอตติชพรีเมียร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางฮาร์ตที่มี 41 คะแนน อันดับ 2 กลาสโกเซลติกมี 35 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางมาเธอร์เวลที่มี 30 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นอลันยาสปอร์เอาชนะฟาติคารากุมรักไปได้2-0 คู่ต่อมาเป็นทางกาลาตาซารายเอาชนะคาซิมปาซาไปได้3-0 และกัสเทปเอาชนะซัมซันสปอร์ไปด้วยสกอร์2-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี 42 คะแนน อันดับ 2 เฟเนบาเช่มี 39 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางแท็บซอนสปอร์ที่มี 35 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยเป็นทางโลซานสปอร์ตแพ้ FC ลูเซิร์นไปด้วยสกอร์0-3 กราสฮอปเปอร์ซูริกแพ้เซนต์กาเลนไป1-2 และ FC ลูกาโนเอาชนะยังบอยไปได้3-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนสวิสซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทาง FC ทูนที่มี 40 คะแนน อันดับ 2 เซนต์กาเลนมี 37 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทาง FC ลูกาโนที่มี 33 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยเป็นทางไอทักบราวชวายเอาชนะชาวเก้ 0-4 ไปได้2-1 พรอยเซนมุนสเตอร์เสมอกันกับเอเวอร์เบิร์ดไป1-1 และเนิร์นแบกเอาชนะฮันโนเวอร์ 9-6 ไปด้วยสกอร์2-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลีกา 2 เยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางชาวเก้ 04 ที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 เอเวอร์เบิร์กมี 34 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางดัมสตัดที่มี 33 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยเป็นทางเวอร์ตัสเอนเตล่าเสมอกันกับซูติโรอัลโตไปด้วยสกอร์1-1 และ FC มานโตวาแพ้เอมโปลีไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียบีกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางโฟรซิโนเน่ที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 มอนซามี 34 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเวเนเซียที่มี 32 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 6 คู่ครับ โดยเริ่มจากมาลากาเอาชนะยูดีอัลเมเรียไปได้2-1 คู่ต่อมาเป็นทางมิรานเดสแพ้คอร์โดบาไป1-2 เรอัลโซเชียดัดบีแพ้เอดีเซลตาไป1-3 และบูโกส CF เสมอกันกับเรอัลซาราโกซาไปด้วยสกอร์1-1 คู่ต่อมาเป็นทางกรานาดาเสมอกันกับอัลบาเซเต้ไปด้วยสกอร์1-1 และคู่สุดท้ายเป็นทางคาดิสเอาชนะกาสเตยอนไปได้2-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางราซิ่งซานตาแดที่มี 37 คะแนน อันดับ 2 ลาสพาลมาสมี 34 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเดปอร์ติโวลาคอรุนยาที่มี 32 คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยเป็นทางเดนบอสเอาชนะวิเทสอาเนมไปได้2-0 และเฮลมอนสปอร์ตเสมอกันกับวิลเลมทเวไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเดนฮากที่มี 52 คะแนน อันดับ 2 SC คัมบูมี 47 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเดอะกราฟสคัพที่มี 37 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ